นี่ก็ผักไผ่หอมด่วนนะเจ้าเน่อ หอมหอมเจ้า หันก่อเจ้า นี่ผักเคลก่ำลังใหญ่ ตรงนี้เป๋นหอมป้อมเปอร์หรือผักชีฝรั่งนะเจ้านะ แล้วผักเคลผสมผสานกั๋นไป หญ้าน้อยๆ ก็นักอะละนะเจ้านะ ถอนนี่อี้ก็ม่วนดี ถอนง่ายตวยเจ้า มีเวลาก็ถอนวันละเล็กละน้อยไป แล้วแต่ ทำด้วยความสุขอะเจ้า ถอนไปนะ นี่เจ้า หญ้าต้นน้อยๆ มันขึ้นเรื่อยๆ อะเจ้า เฮาต้องรีบถอนต๋อน อย่าหื้อมันใหญ่นะเจ้า กว่ามันจะใหญ่ขึ้นมานะ โอ้โห แย่งอาหารจากดินผักของเฮาไปเยอะเลยนะเจ้านะ เฮาต้องถอนนะเจ้า ถอนออก ถอนออกนะเจ้า หันก่อเจ้า ต้นน้อยๆ ก็ถอนหมดละ พออยู่หลังบ้านนี่เฮาสะดวกนะเจ้า อยู่หลังบ้านเฮานี่ ออกประตู๋หลังบ้านเฮามา เฮาก็เจอสวนผักเฮาแล้วนะเจ้านะ สะดวกในก๋านดูแลนะเจ้า จะเก็บจะกิ๋นได้ก็ล่นๆ ออกจากบ้านมาก็ได้ละ บ้านเพชรอัญญ่านี่จะแยกตั๋วบ้านกับห้องครัวนะ อยู่ใก้ๆ กั๋นนี่ ออกหลังบ้านมา ออกห้องครัวมาก็เจอสวนผักของเฮาเลยเจ้า แฮปปี้นะเจ้านะ ในก๋านตี้จะเก็บไปใจ๊ไปกิ๋น ไปปรุงอาหาร แล้วก็ในก๋านดูแล จะมาลกหญ้าถอนหญ้า ลกหญ้าถอนหญ้า หดน้ำ เฮาก็บ่กึ๊ดยากเลยเจ้านะ บ้านเพชรอัญญ่านี่ใจ๊น้ำบ่อนะเจ้า น้ำบ่อ โอ้โห เปิ้นฮ้องว่าน้ำบ่อเย็นตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว ใสนะ ใสสะอาดตลอดเลยเจ้า น้ำบ่เป๋นสนิม บ่ขุ่นหยังสักอย่างเลยเจ้า เป๋นน้ำคุณภาพมากๆ เลยเจ้า เพราะฉะนั้นน้ำตี้ใจ๊มาหดผักสวนของเฮานี่ก็จะเป๋นน้ำจากบ่อน้ำธรรมชาตินะเจ้านะ บ่ได้ใจ๊น้ำประปานะเจ้า นี่เจ้า คลังอาหารของบ้านเพชรอัญญ่านะเจ้าเน่อ เปิดประตู๋หลังบ้านออกมา เปิดประตู๋ห้องครัวออกมา ก็จะเป๋นสวนผักของเพชรอัญญ่าเลยนะเจ้า อันนี้เจ้า แม่หันเจ้า ลูกบ่าวเปิ้นก่ำลังผสมดิน หมักดินไว้นะคะ เตรียมพร้อมจะปลูกแหมหลายอย่างนะ ตังซ้ายหน้านี่คือห้องครัวนะเจ้านะ หลังเตี้ยๆ จั๊นเดียวตังหน้านี่นะเจ้านะ ตังตรงนี้นะเจ้า คือห้องครัว ถัดไปจะเป๋นศาลา แล้วตรงนี้ก็คือตั๋วบ้านของเพชรอัญญ่านะเจ้าเน่อ นี่ค่ะเจ้า ออกจากประตู๋หลังบ้านมา ออกมาก็เป๋นสวนผักเฮาเลย ออกจากห้องครัวก็เป๋นสวนผัก ตรงนี้เฮาก็ปลูกผักหมดเลยเจ้า นี่ สระป๋ายังอยู่ตวยกั๋นนี่หมดนะเจ้า ก็สะดวกและแฮปปี้ในก๋านตี้จะมาเก็บผัก จะกิ๋นบ่าเดี่ยวเนี่ย จะเอามาประกอบอาหารบ่าเดี่ยวเนี่ยนะเจ้า มีหมดเลยเจ้า มีทั้งป๋า ทั้งกบ ทั้งไก่นะเจ้า ไก่พันธุ์ไข่ เฮาจะเลี้ยงทุกอย่างอยู่นี่หมดนะเจ้า สะดวกนะเจ้า นี่คือความสุขเจ้า คุณภาพชีวิตของครอบครัวเฮา เฮาเลือกได้ เฮาสร้างได้นะเจ้า